เสื้อผ้าจำเป็นไหมคะป้า
จำเป็นมาก จำเป็นมากตอนนี้ เพราะคนคนก็จมน้ำเสื้อผ้าไม่มีเหลือสักคนเดียว ที่นอนก็จำเป็น เพราะที่นอนตอนนี้ก็ไม่มีคนมีที่นอนเลย เยอะมากเลยค่ะเยอะเยอะจนแบบพี่น้องชาวหาดใหญ่เอาไปแบบ ใช้ได้ ทุกๆอย่างใช้ได้ที่สูญหายไปก็เอามาใช้ก่อนได้ รู้สึก เป็นแบบว่า พูดไม่ออกนะ ว่าเขาช่วยเหลือที่นี่ ดีมากนะลูกนะดีมากค่ะก็ให้บริจาคคนทั่วๆจังหวัดทุกจังหวัดที่ช่วยมาในหาดใหญ่นะ ขอบคุณ ที่ให้ เมตตากับชาวหาดใหญ่นะคะ ชาวหาดใหญ่ ซึ้งน้ำใจที่พี่น้องทุกคนมาร่วมให้ กำลังใจและให้บริจาคเสื้อผ้าเพราะทุกคนก็จมหมดทุกคน ว่ามาที่ไหนที่ไหนก็จมหมดเลย นี่ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่มาช่วยสนับสนุนชาวหาดใหญ่นะคะ บริจาคทุกคนขอบคุณมากค่ะ